ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผมจอร์จในช่องจ๊อดยอดนักปั่น X1 ก่อนเพื่อรับชมคลิปเพื่อนกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ช่วงเวลาเช้าๆแล้วผมก็เพิ่งตื่นมานะเดี๋ยวมาลองเล่นเกม Ninja Raccoon Frenzy นะใช่ปะมันอ่านแบบนี้ปะ โอเคครับผมเอาทุนมาที่ 5,000 มันสามารถซื้อ future ได้นะ ซึ่งเรามา 5,000 มันไม่พอซื้อผมจะเล่นที่ bet 100มาลองดูกันนะครับหา scatter ว่าทุน 5,000 มันจะมีไหม ไอตัวโบนัสเนี่ยสตรอเบอรี่มา โบะ อยากได้สักฟรีอ่ะจะมีไหม ช่วงเช้าๆแบบนี้ขอแบบว่าทางตาตื่นมาเล่นอ่ะขอเข้าสักหนึ่งทีอ่ะเพื่อน เฮ้ยโอ้โห2ตัวว่ะ
行くぞ。
โบโบะ โอ้ตัวแมงแตงโม เช้าๆครับ
影分身。
สวยนะสวยนะ
忍法。
โอเคครับมีลายอยู่สับปะรด
奪え。
สับปะรด สับปะรด
分身。
คอมโบ
行くぞ。
เต็มจอ540
影分身。
อู้ งานหนักแล้วเหรอเพื่อนโบ๊ะโอ้นี้2,200 25
忍法。
เออยาวเพื่อนยาว
奪え。
โอ้ยตรงนี้เท่าไหร่ 2,500โอเคครับแต่งนอกมาก่อนโอ้โหแบบนี้แบบ รอดว่ะ เช้าๆมาครับ แต่อยากเข้า free spin เล่นต่อดีกว่าแต่แบบแตกนอกรอบนี้คือ super mega มาที่ 5,800 นะ เออ โอ้ยสวยจัดเพื่อนมา10,000แล้วครับทุน 5,000 กำไร 5,000 แล้วแต่ยังไม่เลิกยังไม่เลิกยังไม่เลิก ดื้อดื้อ
分身。
โทษทีพอดีติดดื้อไปหน่อยนะครับไม่ยอมเลิกครับเพื่อนดอกนี้โอ้ยจะเบอร์
行くぞ。影分身。
เฮ้ยดูลายมันแตกดีจังวะ ลายนอกแบบสวยๆ960
忍法。
คูณ4แล้วนะ คูณ4แล้วนะ
奪え。
เฮ้ย อุ๊ย ตรงนี้แพง2625โอ้โฮเพื่อน แพงนอกดีจังวะ ไม่อยากเข้า free spin อะอุ๊ยแต่นอกดีแบบนี้ก็คือต้องแบบ อย่าไปซื้อนะ คือเราต้องแบบกดแบบเรื่อยๆครับ โอ้โฮเช้าๆเอาเสียตื่นเลยอะเพื่อนทำทุนมา5,000ครับตอนนี้เท่าไรได้กำไรเท่าไรเกือบหมื่นแล้ว ต่อไหม โอ้โฮแตงโมได้โคตรเยอะ คืออยากเข้า free spin โอ้โฮดูดิดูลาย คือผมว่ามันต้องมีแล้ว1ที1ดอกอะ
分身。
Free spin มันต้องได้แล้วเพื่อนโอ้โฮนินจารัวๆเพื่อน
行くぞ。
อืม อุ๊ยแต่ดีจริงนะเนี่ย มาลงอีกสวยเคแถวแรกเพื่อน
影分身。
อีเคไม่ลง ไปต่อครับ หรือว่าเราลองซื้อดีไม่ดีกว่าเนาะผมว่าข้างนอกมัน กำลังแตกดีอะเราอย่าไปซื้อดีกว่าครับ กดไป คือถ้าได้เข้า free spin สักทีหนึ่งนี่พอแล้วนะคือเลิกเลยทันที ไม่ขออะไรเยอะขอเข้า free spin แตกสัก40,000ไป ทุนมา5,000อะ
忍法。
สวย มี9นี่ตัวนี้9แตงโมได้
奪え。
อืม นินจามันต้องแยกหลายๆร่างอะมันถึงจะหวานเจี๊ยบอะ ความจริงเลิกได้แล้วนะตอนนี้คือกำไรเยอะมาก
分身。
เฮ้ยเฮ้ย ขาด1ตัวเปล่าเพื่อนขาด1ตัวเปล่า1ตัวเปล่า มาเถอะ เลิกเลยเลิกเลยขอ1ตัวขอ1ตัวเท่านั้นน่ะมึงมาดิวะ
影分身。
โอ้ยได้เข้า free spin โอเคครับเลิกแบบนี้เลิกได้ครับเข้าโบนัสครับ กำไรเพียบครับ ผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับสตาร์ตนะ
この力を見せてやる。
เข้าแล้วแตกโอ้ยเหลือชีวิตเดียวโอเคๆแตกมาก่อนเพื่อน นี่ครับเก็บตัวคูณไปครับ โอ๊ย อย่าพึ่ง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 เออ
奪え。
เออนินจาแยกร่างมา อย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่ง จบเหรอ คูณน้อยจัดเข้า free spin แม่ง
これは忍者の力。
3,500เองอะ bet 100อะ มันพอดีซื้อนะเนี่ยพูดถึงอะ วู่วามไหมวู่วามไหม 7,500เนี่ย ถ้ามันโดนยังไงเราก็ยังมี5,000ที่เป็นกำไรอยู่เพราะฉะนั้นเราไปเลยแล้วกันครับซื้อแม่ง มาดิ ทีไม่แตกไหนลองซื้อดิ
俺に任せろ。
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้คือตัวอะไรตัวนี้คือตัวอะไรคือดาวกระจายใช่ไหม คือดาวกระจายใช่ไหมเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่ง โอ้โฮแม่งเอ๊ย 7,500
完全勝利だ。
วิน ผมได้1,700พอแล้วเลิกแล้วไม่เอาแล้ว กำไร6,000ว่ะจากกำไรที่แบบได้โคตรเยอะอะแม่งไม่น่าซื้อเลยอะ คือผมไม่น่าซื้อจริงๆนะมันแตกแล้วไม่น่าซื้อครับ เอเทตุ้มเป๊ะเลยอะ เสียดายว่ะไม่เป็นไรครับเอากำไร6,000แล้วกันนะครับ คลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องนะครับด้วยครับหรือว่าใครอยากเห็นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกมานะเดี๋ยวจัดให้ คลิปนี้ก็ได้กำไรแล้วกัน พอแล้วแหละ อยู่ต่อผมว่าหมดเพราะฉะนั้นเราหนีดีกว่าเนาะ6,820ที่เป็นกำไร ออกเลิกนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายเวอร์เจี๊ยบจุ๊บ